เลี้ยงลบยกไปแล้วนะ และเอาลูกเดียว
ไอ้สันไม่เคยกินเหล้าเย็นหมูเหรอวะ
โอ้ยโซดาขนาดนี้เหล้าสามกลมนะอีเหี้ย
แดงโซดาตอนเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคือมึงใส่น้ำแข็งขนาดนี้
อีต้องใส่ให้กู
แก้มมึงใหญ่มาก
โซโซมึงอย่ามาแบล็กเมย์แบบนี้มึงต้องเอาใหม่ เอากล้องหน้าสิอีสัส
กล้องหน้าเยอะเลยกล้องหน้าเละ
ต้องถ่ายใหม่สิ
อ่ะอ่ะวนวน วนวน
กูไม่ต้องแอปแต่กูต้องแต่งรูปก่อนทุกอย่าง
พี่แม่พี่แม่ inner
ถ้าช็อตเมื่อกี้แหม่มไม่ฉีกถ้าช็อตเมื่อกี้แหม่มไม่ฉีกคางกูว่าถึงคางแล้วเนี่ย
แน็ก
ไม่ไหวหรอก แม่กูบอก ตามมา
ตาม
คนยังหวัง
ดีเจโซดามึงจะมาครอบจังหวะเหี้ยอะไร
เอออย่างมั่วดิเจโซดา เอาดีๆพี่ มึงต้องชมดิว่าสวยเราจะเต้นสวย สวยมากคิดอย่างงี้
เปิดไฟให้หน่อยเลย
ไปแล้วเพราะว่า
เสื้อที่เห็นข้างหลังนี่ไม่ใช่ว่าเป็นดีไซน์นะฮะ คือยัดล่าง